สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบสสู้คนอุบัติเหตุประเทศแต่ก็ตั้งประเทศพี่น้องเอ้ยเมือนี้ก็มาอยู่กับสองบารตุนแสงดาวคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมือนี้มาตุนกับบ่มีไม่น้อยยังมาพาพี่ต่หน่องพี่น้องเอ้ยแต่ต้มมะม่าพี่น้องเลยต้มมะม่าเขากับบตุนมปพี่น้องเบิึงต้มมะม่ามีต้มมะม่าใช้กับไข่พี่น้องไขรห่อสองหน่วยพี่น้องบาร์ตุนพี่น้องเบิึงพักแต่แน่แน่พักโบราณวัตถแน่พี่น้อง การังเดิอการเดิองานกับบริรเมนูยังพี่น้อยเอมวันนี้กินเ้าแรงอะไรไม่ี่ต้มมาเนี่ยมันนี้วนนี้มาสองคนเนอพี่น่อยสบายดีพิพ่เนยสบายดีวันนี้กินต้มม่าเลยพี่น้อยเอังเนอการเดิองานน้กับบริไปให้เากินมาเนี้ไพี่น่อยมบหรอะไรยกันทานพี่หน่อยมันอันสุยได้ม่ใช่อืดก่อนนะพี่น้อยมา้กินเวมกันมีนุ่โสด เดี่ยววงอะไรเนาะพอกระชับเป็นยังไงต้องอ้ยพ้นมันถกแล้วพี่น้องเอ้ยตอยากใส่มือพี่น้องคนนี้แนนั้นตอนกิน่ตัดรวนอะเพื่อนนั้นเลยตออย่าใส่มือพี่น้องใส่หวงหมด ôi nhà cháu mừng cho ơi. Nhỏ, phải ừ. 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 Đà, không này. Phải ơi. Mà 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 này này, nhà Nằm này, ơi. ơi. Sắp xếp Sắp xếp nhau ơi. Nằm tầm này Rồi Sai sai nhau rồi

อืมสักใจพี่น้องก่อการดุก,กดระดอกพี่เ้ยผีี่ันอ่อนเลยผีมนันอยู่ อยู่นะครับใฉืเมือนะแห้งเมือมืออื้มัวเนจับเราพิกมึเขาเนี่ย อืมหอ่สีตาเลแต่องาเลยมสิม่ม่สิแม่สหอม่สิแน่สิ่งิแม่ส่สิมสิมสินม่สม่สิแ่สิแมมิมน่มิ่่ Thế sao mọi thì đổi nữa đây một mấy đi <laughs> ừ. <laughs> ใส่มือังแยบพี่น่อยอืมหอาคเลยต่มมีหาฮอยพี่น่อเย

ครวบนรเลยพิกยอนพิกคนสีผ้าเอ่ะเลียวนะพิโดดวันนี้เมินูต่มมะม่าใส่พักตําลึ่งพี่น้องเลยใส่ใครแน่มินูต่มมาม่าครับน้อง itu petak sini. Okey. Dah. Ni petak sini. Hmm. Hai lembap. Ha. Eh. Ya dah. อืมครพี่น้องครับเราเป็นน้ำพี่เข่าพี่น้อง้องเปินการดูงานหาโมงมากครับแต่ในเมืองโมงวงปาะสิท็ด์ยังกินพี่น้องเออแต่ในเมือง ยอยอู่อะไรก<ม>ิกินมากินได้ไมอ่ออืออะไรกินยังไงปกชีกับหลังันื้อข้าวมัหไง xin vân lắm nhỏ bán một cô yêu thì bây giờ mình phải bếp đều nó mì mì <laughs> mình đập đúng đáp nữa mình mình phạm

พี่เอฟซีผักเสือมาใหายมไม่มีเสือใส่เอกากล๋อยไม้ไม่มีเสือใส่พี่น้องเอ้ยวะคลิปนี้ก็อีกนะพี่น้องเอ้ยเบดเกี่ยงเนื้องหนามก็ต่อนนั้นนึงสรับคลิปนี้กับพักพี่ฝักน้องเบสสุขสุขคนกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามช่องยูทูบบอตุนแสงดาวคือเก้าพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย กดติดตามเรื่องข่าวโว้ยปลุกไล่ไปยิ่งคือเห็นนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยติดตามเป็นกำลังใจบทสนุกที่เฮตุคิดไปดีพี่น้องิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเอ๋อสร้กคิดนีอีกอะไ้อำนาจพาจากพ่อแม่พี่น้องพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องมาบทสนุกท่ไหนเนีมาฝากพี่ตอนน้องกับรบมึงรถสมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ๋อสร้กคิดนีก็บก้าวขั้นบาสบายดีพี่น้องเบิร์ตสุขสุขสบายดีพี่เน่ะนีพี่น้องเบิร์ตสุขสุข